ระวังตัวแม่ผัวทิมตายรักแท้เข้ามาเลยนะแม่ผัวถ้ายังไม่ชัวร์อย่ามาเสี่ยงตายโมแต่เก่าหูดับไปส่งรายอ๋อทำอะไรวะตัว ได้โปรดเถอะพระสังกระจาย ป่าแกแปดว่าปิดลาว น้องสาวอย่าตกใจ เดี๋ยวเราจบเพลงนี้นะคะเราก็จะมาราตรีสวัสดิ์กันนะคะแล้วเราจะเจอกันไหมพรุ่งนี้นะคะตอนเช้าเรามาบัดนี้ก็ได้ ช่วงนี้เราจะมีจัดโปรตลอดนะคะช่วงนี้แม่ค้าเพิ่งไล่มือไม่นะคะวันนี้เรามีจัดโปรทุกๆ
จะขาดตลอดโย รักแท้
แพ้แม่ผัวระวังตัวแม่ผัวทิมตาย แพ้แม่ผัวถ้ายังไม่ชัวร์อย่ามาเสี่ยงตายโมแต่เก่าหูดับไปส่งรายมันโยกอะตุ หาแฟนไม่ได้ เดี๋ยวเราก็จะไปนอนกันนะคะ โคตรทำลีเกฮูลูตลกให้ดูกัน
ไอ้ไรอีนี่เป็นใครมันมาจากไหนวะ
ตอบแม่เลยที่
ที่บ้านมันทำอะไรพ่อแม่เป็นใครวะ
ตอบแม่เลยที่
ทำนุ่งข้าส่งข้าสั้นแม่ว่าไม่นานเลยเดี๋ยวแม่ทิมหี
<laughs> ลาราราจริงเลย เจ้า โอเคนะกายคนโดนและตุย รักแท้แพ้แม่ผัวระวังตัวแม่ผัวทิมตาย เราหันมาเลยดิ หันมาเลยดิ ชัวอย่ามาเสียงตายโมเด็กเก่า
หูดับไปสองรายจนตอนนี้ยังหาแฟนไม่ได้
มันทำอะไรบ้างดู ดารานะเมคานี่นะ ดนตรีมันพอดีนะ ใครอยากได้บากัดค่ะ